ก็มันก็ค่อยๆลงค่อยๆลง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 ทั้งวันเลย ลงจนเหลือ ลงจนจะถึงคลองอยู่เลย
ตอนนี้ครับอย่างที่เห็นสภาพแล้วเนี่ยเราอยากฝากหน่วยงานให้เขาทำยังไงบ้างครับ
โอ้ก็อยากให้รีบซ่อมแซม
และตรงนี้พอขุดแนวท่อแล้วเกิดจากการผู้รับเหมาเนี่ย ไม่มีการฝังกลบ ไม่มีการทำที่รวดเร็วเพราะฉะนั้นเขาปล่อยทิ้งว่างเพราะทางช่างเราก็มีการแจ้งไปแล้วว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเข้าฤดูฝนแล้วควรจะฝังกลบแต่เขาไม่ฝังกลบและเมื่อวันที่15วันอาทิตย์ที่15เกิดฝนตกหนัก นะครับฝนตกหนักเนี่ย น้ำซึ่งลงมาในร่องที่การประปาขุดเอาไว้ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีที่ไปเพราะนั้นพอไปปุ๊บมันไหลออกไปไปดันน้ำมีแรงดันออกไปดินก็สไลด์ไปแต่ตอนนี้มันมีปัญหาระหว่างเทศบาลกับประปา เพราะถ้าเกิดเรามาทำแล้วมันกระทบกระเทือนไปมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะได้ไม่ได้ข้อสรุป
พรุ่งนี้ให้ประชุมกันแล้วให้ฝ่ายวิศวกรว่าจะแก้ปัญหาส่วนไหนลำดับมานะครับโดยทุกส่วนเนี่ยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน นะครับแต่ผมให้เขาประชุมพรุ่งนี้ก็คงสรุปเร็วที่สุดภายในวันสองวันนี้แหละครับนะครับเพราะเหตุเกิดเมื่อวาน
2 วันแล้วครับท่าน
1วัน 2วัน นะครับนี้เราก็เร่งไม่ได้นิ่งนอนใจนะจริงๆรายงานทางส่วนกลางแล้วครับก็ไม่ต้องกังวลครับ